อ่า นิยม อ่า ใส่เงินเนาะ อ่า อาตมา อ่าไม่ได้รับเงินนะเงินเนี่ย ไม่ใช่ปัจจัยนะ ปัจจัยก็มีสี่อย่าง มี อาหาร มี เครื่องนุ่งห่ม มีที่อยู่อาศัยมียารักษาโรคนะ เงินไม่ใช่ปัจจัยนะเงินคือของบาดใจนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเงินคืออสรพิษนะ เงินคืองู นะการเอาเงินมาใส่บาตรเนี่ยเหมือนกับเอางูมาใส่บาตรนะ เพราะเงินคืองูนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเงินคืออสรพิษ นะโยมเอา นะอสรพิษเนี่ยเอางูมาใส่บาตรเนี่ย ทำให้พระเนี่ยทำให้ นักบวชเนี่ย ท่าน ไม่เจริญ ท่านจะไม่ผาสุกท่านจะ เป็นทุกข์ นะเพราะว่า ผิดศีลผิดวินัยนะพระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้นะ โยมก็ไม่ควรเอา เงินหรืองูมาใส่บาตรนะใส่อาหารก็พอแล้วนะ โยมตั้งใจก็ได้บุญแล้ว อนุโมทนานะ โยมก็เอาเงินไปทำบุญทำทานต่อนะเอาไปทำบุญทำทานต่ออาตมาอยู่ได้ละ พระนี่ไม่ต้องใช้เงินนะแต่ท่านใช้ความดีนะถ้าพระมีความดีก็อยู่ได้ ถ้าพระมีความชั่วก็อยู่ไม่ได้นะพระท่านก็ทำดี ท่านไม่ต้องท่านไม่ต้องไปหาเงินอะไรท่านก็อยู่ได้ อนุโมทนา ให้โยมเนี่ยเอาไปทำบุญทำทานต่อนะ สาธุนะอนุโมทนาใส่อาหารก็พอ นี่